บทที่ 11 ศาสนาคริสต์ ความเป็นมา ประวัติศาสดา นิกายของศาสนาคริสต์ หลักคำสอน วิธีปฏิบัติในศาสนา คัมภีร์ทางศาสนา พิธีกรรมทางศาสนา ศาสนาคริสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเผยแผ่ศาสนาคริสต์และการรับวิทยาการตะวันตกในประเทศไทย บุคคลสำคัญ ความเป็นมา กำเนิด ณ เมืองเบธเลเฮม ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเยรูซาเล็ม ในอิสราเอล เป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยม นับถือพระเจ้าองค์เดียว คือ พระยะโฮวาห์ พัฒนามาจากศาสนายิวหรือยูดาย ศาสดาคือ พระเยซู สัญลักษณ์คือไม้กางเขน เป็นชาวยิว บุตรของพระนางมารีกับโจเซฟ ประสูติวันที่ 25 ธันวาคม ทรงเป็นเด็กฉลาด ทรงสนใจปัญหาทางศีลธรรมคำสอนในศาสนายิว ทรงศึกษาประวัติศาสตร์ บทกวี กฎหมายฮีบรู และบทบัญญัติ 10 ประการ ทรงรอบรู้ในภาษา และทรงมีความสามารถในการรักษาโรคภัยด้วยพลังจิต ฝากตัวเป็นศิษย์ของนักบวชโยฮันและได้รับศีลจุ่ม เริ่มเผยแผ่คำสอน ทำให้นักบวชชาวยิวไม่พอใจ เพราะหนึ่ง ชาวโรมันผู้มีอำนาจปกครองยิวไม่พอใจเป็นทุนเดิม สอง นักพรตชาวยิวริษยาความดีของพระเยซู เกรงว่าจะแย่งชิงสาวกไป พระเยซูจึงถูกประหารชีวิตด้วยการตรึงไม้กางเขน พระองค์ได้ร่วมรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับศิษย์ทั้ง 12 คน โดยใช้ขนมปังไม่ใส่เชื้อยีสต์ เรียกว่า พิธีปัสคา เชื่อกันว่าการสิ้นชีพของพระเยซูเป็นการไถ่บาป ศาสนาคริสต์ได้รับการเผยแผ่โดยศิษย์คนสำคัญ คือ เปาโลหรือเซนต์ปอล นิกายของศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก ศูนย์กลางนครรัฐวาติกัน ประมุขสูงสุด พระสันตะปาปา นิกายออร์ธอดอกซ์ ไม่ขึ้นกับพระสันตะปาปา ผู้นับถืออยู่ในกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออก เช่น กรีก บัลแกเรีย รัสเซีย นิกายโปรเตสแตนต์ แปลว่า ผู้คัดค้าน ตั้งขึ้นโดยมาร์ติน ลูเทอร์ แบ่งเป็นนิกายย่อยอีกหลายนิกาย ผู้นับถืออยู่ในแถบยุโรป สหรัฐอเมริกา หลักคำสอน 1. คติความเชื่อต่อพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้า คือ ความจริงสูงสุดหนึ่งเดียวในโลก ทรงเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง 2. บาปกำเนิด พระเป็นเจ้าได้สร้างโลก ทำให้มีกลางวันกลางคืน สร้างชายและหญิง คืออาดัมกับอีฟ แต่ทั้งคู่ได้ทำผิดกฎ คือไปกินผลไม้ต้องห้าม ความผิดจึงตกทอดมาถึงมนุษย์ทุกคน เรียกว่า บาปกำเนิด แต่พระเป็นเจ้าทรงมีเมตตา ส่งพระบุตรคือพระเยซูมาช่วยไถ่บาป 3. ความรัก มีคำสอนที่มุ่งให้เกิดความรัก เกิดหลักการสำนึกผิดสารภาพบาปและการให้อภัย สอนให้รักศัตรู และอวยพรแก่คนที่แช่งด่าตน คำสอนสำคัญสี่หลัก ได้แก่ความรัก การเสียสละ การให้อภัย การช่วยเหลือเกื้อกูลต่อคนอื่น 4. หลักตรีเอกานุภาพ ได้แก่พระเป็นเจ้า หรือพระบิดา พระบุตรหรือพระเยซู พระจิต 5. อาณาจักรพระเป็นเจ้า พระเยซูทรงสั่งสอนให้ทุกคนกลับใจเป็นคนดี และเว้นการทำบาป เพื่อได้กลับไปอยู่กับพระเป็นเจ้านิรันดร์ วิธีปฏิบัติในศาสนา พระบัญญัติ 10 ประการ 1. จงนมัสการพระเป็นเจ้าพระองค์เดียว 2. อย่าออกนามพระเป็นเจ้าโดยไม่สมควร 3. จงถือวันพระเป็นเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ 4. จงนับถือบิดามารดา 5. อย่าฆ่าคน 6. อย่าผิดประเวณี 7. อย่าลักทรัพย์ 8. อย่านินทาว่าร้ายผู้อื่น 9. อย่าคิดมิชอบ 10. อย่ามีความโลภในสิ่งของผู้อื่น คัมภีร์ทางศาสนา คัมภีร์ไบเบิลแบ่งเป็นเก่าและใหม่ คัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม หรือคัมภีร์เก่ามีอยู่ 46 คัมภีร์ ต้นฉบับเป็นภาษากรีก กล่าวถึงเรื่องราวและข้อบัญญัติเกี่ยวกับศาสนายิว และพระบัญญัติ 10 ประการ คัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่มีอยู่ 27 คัมภีร์ แบ่งเป็น 4 หมวด ได้แก่ 1. ประวัติศาสตร์ 2. พระบัญญัติ 3. อิพิโตลารี 4 เทพนิมิต พิธีกรรมทางศาสนา 1. พิธีศีลจุ่ม หรือพิธีล้างบาป เพื่อชำระบาปและเข้าสู่ความเป็นชาวคริสต์ที่บริสุทธิ์ 2. พิธีศีลกำลังเพื่อยืนยันความเชื่อในการนับถือศาสนาคริสต์ 3. พิธีศีลมหาสนิทเชื่อว่าจะทำให้ได้อยู่ร่วมกับพระเป็นเจ้า 4. พิธีแต่งงานเป็นพิธีสำคัญที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด 5. พิธีสารภาพบาปสารภาพบาปกับบาทหลวง เพื่อให้พระเป็นเจ้ายกบาปให้ 6. พิธีเจิมครั้งสุดท้าย ทำพิธีแก่ผู้ป่วยใกล้เสียชีวิต เพื่อชำระบาปครั้งสุดท้าย 7. พิธีเข้าโบสถ์หมายถึงการมอบหมายให้เป็นผู้เผยแผ่ศาสนา ศาสนาคริสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ศาสนาคริสต์เข้ามาในยุคล่าอาณานิคม คือ ล่าเมืองขึ้น และเผยแผ่ศาสนาด้วย การเผยแผ่ศาสนาคริสต์และการรับวิทยาการตะวันตกในประเทศไทย สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีคณะมิชชันนารีเข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ โดยได้นำวิทยาการใหม่ๆ เข้ามาสู่สังคมไทย ได้แก่การศึกษา การพิมพ์ กิจการหนังสือพิมพ์ การแพทย์ และสาธารณสุข บุคคลสำคัญ หมอบรัดเลย์ ชาวมาเซลลัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ผลงานทางการแพทย์ ผู้นำในการผ่าตัด ถอนฟัน รักษาต้อกระจก ทำเซรุ่มปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษฝีดาษ ทำคลอดแบบตะวันตก แต่งคู่มือมารดาครรภ์รักษา ผลงานทางสังคม ผู้บุกเบิกการพิมพ์ของไทย ทำหนังสือพิมพ์บางกอกรีกอเดอร์